อยากมีเงินล้านแรกห้ามพูดสิ่งนี้ หลายๆ คนไม่รู้ค่ะ ว่าสิ่งที่คุณพูดมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ และสิ่งที่คุณเป็นก็มาจากสิ่งที่คุณพูดค่ะ หรือสิ่งที่คุณบ่นคุณพูดซ้ำๆคุณยิ่งดึงดูดและเรียกร้องมันเข้ามาอีกค่ะ อย่างถ้าคุณพูดลบ คุณก็ดึงดูดสิ่งลบๆ ถ้าคุณพูดบวก คุณก็จะเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ดังนั้นคำแรกเลยนะคะ ที่ห้ามพูดเลยก็คือไม่มีเงินค่ะ เพราะว่าถ้าคุณพูดว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงิน ไม่มีเงินลงทุน โอ้ยคนอย่างฉันหาเงินลำบาก คุณก็จะได้แบบนั้นเลย และยิ่งคุณพูดแบบนั้นนะคะครูซ่ากล้าบอกเลยค่ะว่านอกจากเงินจะไม่วิ่งเข้าหาคุณแล้วนะคะ คนที่อยู่รอบตัวคุณยังกลัวคุณอีกค่ะ ข้อที่2ค่ะ ห้ามพูดว่าไม่มีเวลาค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากมีเวลาค่ะ คุณต้องบอกเลยว่าฉันจะทำยังไงค่ะ ให้ฉันเป็นคนที่มีเวลามากขึ้น เพราะมนุษย์คนเราค่ะ มีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน มันอยู่ที่ว่าคุณจะจัดสรรเวลาทำอะไรค่ะ และคุณจะทำงานอะไรที่ทำให้คุณสามารถได้เงิน และก็มีเวลาเป็นของตัวเองค่ะ ตัวอย่างเช่น งานขายออนไลน์ งานขายซอฟต์แวร์ งานขายไอเดีย หรือการขายผ่านหน้ากล้องค่ะ อะไรก็ได้ที่ทำหนึ่งครั้งแต่สามารถทำเงินให้คุณได้ตลอดชีวิตค่ะ ข้อที่ 3 ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าคุณจะไปถึงล้านแรก นั่นก็คือคำว่าทำไม่ได้ค่ะ ถ้าคนส่วนใหญ่พูดว่าทำไม่ได้ สมองจิตใจร่างกายของคุณค่ะ ก็จะบอกว่าคุณคนอย่างคุณคงทำไม่ได้หรอกไม่ประสบความสำเร็จหรอกล้มเหลวแน่นอน แต่ถ้าวันนี้คุณอยากสำเร็จในเรื่องไหน ให้คุณพูดว่าฉันทำได้ ฉันเรียนรู้ได้ ฉันพัฒนาได้ ถ้าคนอื่นทำได้ ฉันก็ทำได้ค่ะครูซ่านะคะ พนักงานประจำค่าแรงวันละ 500 บาท สู่การสร้าง 8 หลักบนออนไลน์พลิกชีวิตได้จากการที่ไม่พูด 3 คำนี้อีกเลย แล้วดวงชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปค่ะ